สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PaluckStudio ครับ วันนี้เป็นบ้านใหม่ Detachment Rule ของ Tyranid ครับผม Warrior Bioform Onslaught หรือมีชื่อของ Detachment Rule ว่า Leader Beast ครับ ถ้าถามผมว่ามันคือบ้านของอะไร มันคือบ้านของคนเล่น Tyranid ที่ชอบเล่น Warrior มากๆครับ เพราะความสามารถของบ้านนี้เห็นชัดมากเลยคือ Tyranid Warrior และ Wing Tyranid Prime ครับ จะได้รับห้าบวก Invul Save ซึ่งดีนะ อึดขึ้นเยอะเลยจากเดิมที่แบบว่าโดน เอ พี ลบสองเนี่ยทะลุแล้วบาดเจ็บหนัก คราวนี้มี Invul Save มาช่วย save ครับทำให้ตายยากขึ้น นอกจากนี้ครับ Tyranid Warrior with Range Bio Weapon คือ Tyranid Warrior ที่เป็นตัวยิงไกล กับ Tyranid Warrior with Melee Bio Weapon เนี่ย ที่เป็นตัวตีใกล้เนี่ยฮะ จะได้รับ Battle Line ครับผม คือทั้งสองไอสองตัวนี้จะได้รับ keyword Tyranid Warrior และ Battle Line แปลว่า คุณสามารถใส่มันได้อย่างละหก unit ปกติแล้วใน โฟร์ตี้ เค เนี่ย ถ้าไม่ใช่ Battle Line ใส่ได้สาม unit ซ้ำได้แค่นั้น แต่ถ้าเป็น Battle Line ครับใส่ได้หก แปลว่า คุณสามารถใส่ได้ถึง เจ็ดสิบสอง ตัว เพราะว่าหนึ่งกองอ่ะครับ มันได้หกตัว ก็เป็น Warrior หก ตัวหก unit หก หก สามสิบหก เจ็ดสิบสอง ตัว เอ้ย เออใช่ หก หก สามสิบหก เป็น Warrior สามสิบหก ตัว แล้วก็เป็นตัวยิงไกลอีก สามสิบหก ตัวรวมเป็น เจ็ดสิบสอง ครับ นั่นคือถ้าเกิดคุณอยากเล่นสาย Warrior นะ เนี่ยคือบ้านของคุณครับผม โคตรเยอะเลย แล้วก็ ถ้าเกิดว่าไม่ติด Battle Shock ครับ Tyranid Warrior ทั้ง เออทั้งหมดที่อยู่ในโมเดลนั้น เช่น คุณมีอยู่สามกอง ไม่ติด Battle Shock สองกอง ไอกองไม่ติด Battle Shock เนี่ย จะได้รับ Objective Control เป็นสาม คือยึดจุดเก่งมาก แปลว่าเขากำลังจะบอกว่าถ้าเกิดคุณเล่นบ้านนี้เนี่ย คุณต้องแห่ไปเป็นฝูงนะครับ ซึ่งก็ดูดีนะ ผมว่าไม่ใช่แย่ แต่นั่นคือคุณต้องเล่นบ้าน Tyranid Warrior แบบจ๋าๆ เยอะจะจัดถึงจะคุ้มกับผม โอเค Enchantment ครับผม Synaptic Tyrant Neuro Tyrant Model Only ครับ During the Declare Battle Formation Step the bearer can attach to a Tyranid Warrior unit ปกติแล้วเนี่ย Neuro Tyrant มัน lead Warrior ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคุณติดอันนี้ให้กับ Neuro Tyrant ครับ คุณเอามา lead Tyranid Warrior ได้ แล้วก็ถ้าจะไม่ผิดมันแจก Sustain Hit หนึ่งอ่ะ ซึ่งคุ้มนะ กลับไปตรงเนี้ยค่อนข้างคุ้มเลยทีเดียวครับ ผมมองว่านั่นเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวของเออ Tyranid Warrior ครับ มีลูกเล่นเยอะขึ้นใช้คำนี้ดีกว่า ถัดไปครับ Ocular Adaptation Wing Tyranid Prime ไอตัวจะกล่อง Leviathan อะเท่านั้นนะครับ Each time a model in the bearer unit make an attack ครับ add หนึ่ง to the hit roll add หนึ่ง to the hit roll ก็แปลว่า ถ้าใส่ Wing Tyranid Prime ปุ๊บ เป็น leader กองนั้นยิงแม่นขึ้นครับผม ถัดมาครับเป็น Sensory Assimilator ครับ ยี่สิบ แต้ม ก็ Wing Tyranid Prime อีกแล้ว ทุกครั้งที่ศัตรูทำการโจมตีโมเดล เอ้ย unit ที่ถือไอ enchantment อันนี้เนี่ย ลบหนึ่ง hit roll ก็อันนี้เป็นสายลับป้องกันตัวนะฮะ ลบหนึ่ง hit roll ก็ถ้าเอา Wing Tyranid Prime ไป lead พวกแบบ Warrior เงี้ย ก็ save ไปได้เยอะ ลบหนึ่ง hit roll ถือว่าเยอะอยู่ Elevate Might ครับ Tyranid model only the bearer unit is eligible to declare a charge in turn with it advance แปลว่าดูจาก enchantment นะครับ ผมว่าดีนะ Elevate Might เนี่ย แปะให้กับตัวสมมติ Tyranid Prime อีกตัวหนึ่งแล้วกัน ไอกองแล้วไป lead กอง Warrior ที่เป็นตีใกล้ หก ตัว Move Advance Charge ได้เลย อันนี้ดี สามสิบ แต้มก็แพงอยู่ Sensory Assimilator ก็ใช้ได้ดีครับ ถ้าเกิดกรณีต้องการยิงแลกกัน ยิงสวนกันเนี่ย อันนี้ก็ดูดีอยู่ แล้วก็ Ocular Adaptation เนี่ย ยิงแม่นขึ้นก็ดีเช่นกันครับ ใช้กับพวกยิงไกลน่าจะดีกว่า Ocular Adaptation เนี่ยผมว่านะ ส่วน Synaptic Tyrant เนี่ยก็เป็น Neuro Tyrant มา lead ครับ ก็คือตรงเนี้ยดูแบบกลมๆเลยนะ Wing Tyranid Prime สามตัว ใส่อย่างละอันเลย Ocular Sensory Elevate Might เนี่ย แล้วก็ Synaptic Tyrant เนี่ยครับ ใส่ให้กับตัว Neuro Tyrant ถ้าว่าคุณ lead ได้ทั้งหมด สี่ กองแล้ว กองหนึ่งมี หก ตัว หก สี่ ยี่สิบสี่ ก็แทบจะถมสนามอยู่นะฮะ อ่ะ ต่อครับผมไปดูเรื่องของ gem กันบ้างครับ Synaptic Ampli Amplification ใช้ตอน Shooting Phase หรือ Fight Phase ครับ เลือก Tyranid จาก Army ของเราที่ยังไม่ทำการ shoot หรือ fight ใน phase นี้ ถ้าตัวที่เราเลือกครับเป็น Tyranid Warrior Select up to one Elite Multitude Unit from your army เป็นเป็น combo นะฮะ ที่ยังไม่ติด Battle Shock ครับผม ในระยะ หก นิ้วของมัน จนจบ phase ครับ เมื่อใดก็ตามที่โมเดลใน unit เหล่านั้นเนี่ยทำการโจมตีครับ สามารถ reroll wound roll ที่ออกหนึ่งได้ แต่ถ้าเกิดเป็น Tyranid Warrior เนี่ยครับ reroll hit roll ที่ออกหนึ่งได้ด้วย ไม่แย่อันนี้ดูดีอยู่ reroll ได้เยอะถือว่าดีครับ การ reroll ออกหนึ่งคือ save มีโอกาสทำ damage เพิ่มขึ้น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ครับ นี่ถือว่าดี Spontaneous Hyper Corrosion Your Shooting Phase or the Fight Phase ช่วง Shooting หรือ Fight Phase ของเรานะฮะ เลือก Tyranid หนึ่ง unit จาก army ของเราที่ยังไม่ถูกเลือก shoot หรือ fight ที่ยังไม่ทำการยิงหรือทำการ fight ใน phase นี้ครับ จนจบ phase ครับ เพิ่ม strength สองให้กับ ranged weapon แล้วก็เพิ่มหนึ่ง strength ครับ ให้กับ melee weapon อืม อันนี้ดีครับ เพิ่ม damage ได้เยอะสอง strength เนี่ยโอเคเลย ให้ยิงไกลบวกสอง strength ถือว่าดีฮะ ตีใกล้บวกหนึ่ง strength ก็โอเคนะหนึ่ง ซี พี เอง ผมว่าไม่เลวอันนี้ ค่อนข้างดูดีอยู่ Restorative Impulse ในช่วง Command Phase ครับ เอ่อ ถ้าเกิดมี Tyranid Warrior ในในกองทัพของคุณเนี่ย มีต่ำกว่า starting strength คือมีตัวตัวตายสักตัวหนึ่งฮะ ชุบโมเดลขึ้นมาได้หนึ่งโมเดล ก็ดีเช่นกัน ใจหนึ่งชุบ ตรงๆเลย เฮ้ย ดูดีหลายอย่างนะ Synaptic Micro Node ช่วง Movement Phase นะผม เลือก Tyranid Warrior จากกองกำลังของคุณครับหนึ่ง unit เลือก Objective Marker ที่เรา control อยู่ ที่อยู่ในที่เราไอตัวที่เราเลือกเนี่ยต้องอยู่ใน range ของมันเนี่ยนะ คือในระยะของ Objective Marker ที่เรายึดได้ ไอจุดนั้นครับ จะเป็นของเราจนกว่าศัตรูจะมายึดกลับไป โอ้ ก็คืออันนี้ยึดจุด ยึดจุดแล้วก็เดินได้เลย ดีครับผม เฮ้ย gem ดีสี่อันเลยเนี่ย ค่อนข้างน่าสนใจครับผม พารา Parasitic Payload หนึ่ง ซี พี ช่วง Shooting Phase ของเรานะครับ ใช้กับเลือกเป็น Tyranid Warrior ที่เป็นยิงไกล ที่ยังไม่ได้ทำการยิงใน phase นี้ จนจบ phase ครับ อาวุธที่เรายิงไปครับ Ignore Cover อืม แล้วก็หลังจากยิงเสร็จแล้วเนี่ย เอ่อ เลือก one enemy unit ครับ ที่เราโดนเรายิงไปด้วยไอ้ skill นี้เนี่ย จนจบ turn ครับ โมเดลทั้งหมดของมันครับ จะไม่ได้รับ benefit of cover ก็คือยิงปุ๊บเขาติด Parasite บอกตำแหน่ง แล้วเราเอาเพื่อนเราตัวอื่นยิงไปครับ สมมติว่าเขาอยู่ใน cover อย่างเงี้ย หลบปุ๊บ เรายิงเขาเข้ายากเขาได้บวก save ถูกป่ะ เราก็ใช้ท่านี้ยิงไปก่อน ยิงเสร็จปุ๊บ เอาเพื่อนยิงต่อ เพื่อนเราก็ยิงเสร็จตรงนั้นโดยที่แบบ ignore cover ด้วยเพราะว่าฝั่งตรงข้ามจะไม่ได้รับ benefit of cover อีกแล้ว จนจบ phase ดีครับผมวันนี้ เอาไว้ยิงไกลเยอะๆดี Synaptic Shield ครับ Your opponent shooting phase เมื่อฝั่งตรงข้ามทำการเลือกเป้าหมายที่จะยิงครับ เลือก Tyranid Warrior หนึ่ง unit จากฝั่งเราที่เป็นเป้าหมายของการโจมตีนั้น ถ้าตัวที่เราเลือกครับ เป็น Tyranid Warrior เลือกหนึ่ง Enraged Multitude Unit from your army ครับ ต้อง combo พวกไอ Enraged Multitude นะ ที่ไม่ติด Battle Shock ครับผม ที่อยู่ในระยะ หก นิ้วจากตัวที่เราเลือกไป จนจบ phase ครับ เมื่อใดก็ตามที่การโจมตีไกลเนี่ย เล็งไปที่เป้าหมายเหล่านั้น ถ้า strength ของการยิงเนี่ย เยอะกว่า toughness ของเราครับ ลบหนึ่ง wound roll ดีครับผม Detachment นี้ต้องบอกว่า ผมว่าเล่นได้ เล่นได้สนุกด้วย คือต้องบอกอย่างนี้ฮะ Tyranid Warrior เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างจะโมเดลสวย แล้วก็มีให้เล่นมานานแล้วล่ะ แต่ว่าไม่มีบ้านของมันเองโดยตรง คราวนี้ถ้าจะเล่นบ้านนี้เนี่ย มีสองทางเลือกคือคุณถม Tyranid Warrior เยอะๆเลย แต่นี่แพ้พวกเกราะหนา เพราะยิงไม่เข้า กับวิธีที่สองคือคุณอาจจะใส่มาแค่สัก เท่าไหร่อ่ะ เออ ไม่ถึง สองพัน แต้มอ่ะ เพราะถ้าเกิดใส่หมดรู้สึกจะพันหกร้อยแต้ม something เนี่ยแหละ แต่ถ้าเกิดคุณใส่มาสักพันแต้มเป็น Tyranid Warrior แล้วก็ใส่พวกยิงไกลยิงแรงๆตี เอาไว้ยิงพวกแบบ Magical Monster เนี่ยครับ ไอ้บ้านนี้เล่นได้เลยนะ ก็ถ้าใครสนใจครับ ผมก็แนะนำว่าบ้านนี้เป็นบ้านที่น่าสนใจหลังหนึ่งของ Tyranid นะครับ น่าจะสนุกใช้คำนี้ดีกว่า คืออย่างน้อยที่สุดนะครับ คุณได้เอา Tyranid Warrior มาเล่นได้อย่างสบายใจแล้ว เพราะได้ Invul Save ห้าบวก Wing Tyranid Prime มีที่ให้เล่นแล้วครับ หลังจากที่รอคอยมานาน ถ้าถามผมอันนี้เต็มสิบเท่าไหร่ ผมให้แปดถึงเก้าเลยฮะ ดูดีน่าเล่นทีเดียวครับผม แต่ให้เป็นคะแนนงั้นดูยากตรงนี้นั่น ผมว่านี่อยู่ A tier A tier เกรด A เลย เล่นได้เล่นสนุกครับผม แต่ไม่รู้ถึงขั้นแข็งมันแต่ผมว่าเล่นสนุกแน่ๆอันนี้ ค่อนข้างจะมั่นใจ โอเค ตามนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่กับ Detachment Rule ครั้งหน้าครับผม ช่วงนี้งานเยอะปลายปี อาจจะมาช้าหน่อยหวังว่าจะจำกันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ